ควายสิ
ทำไมอ่ะ
ทุเรศ
เฮ้ยก็ดูสิ
ทะลึ่งนะมึงเนี่ย
ก็ดูสิแม่ทัพดูสิมันอาบแบบธรรมดาเมื่อไหร่แล้วน่ะ
น้ำเย็นชื่นใจเหลือเกิน
เป็นไงล่ะน้องสาว
อย่าอย่า
ดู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 ไว้เนี่ยดูไว้โอ้โห
โอ้โห
มึงมึงนี่แน่นหนาจริงเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าลอยเป็นฝาเลยหาทิ้งไว้ตักทิ้งมั่งแม่ทัพแม่ทัพขึ้นมาดูสิมาดูสิอะไรจะเกิดขึ้นแม่ทัพ
โอ้ยเย็นเลย
กูเห็นอย่างนี้กูเลิกกินกล้วยแขกเลยอ่ะ
ทำไม
ผู้หญิงจริงๆด้วย
โอ้โหมันลอยเป็นแพขนาดนั้นเลย
สาดอยู่ได้ ก็เดินเข้าตาหมด ชอบหรือเปล่า
ก็ชอบอยู่
ผมยืนตระหนกตกใจ จนน้ำยาใหญ่ยามหยด
อ้าวไปตอบเขาทำไมอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ยเจี๊ยบ
เฉลิมชัย นานๆมาเจอกันทีนึงร้องได้ไงน้ำยาใหญ่หยามหยด สามสามไม่ใช่ปลากระป๋องอีปุ้มอีปุ้ย
ก็เห็น ผู้หญิงสวยๆงามๆแล้วมันคอยจะตกประมาณ
หยาม ประมา
มา
สามหยดร้องใหม่
สามหยดสามหยด
เอามึงร้องสิมึงร้องสิ
อ่ะ
ลงมาข้างล่าง
ทำไมมันหวิวหวิวไม่รู้
โอ้ลองลองแบบเฉลิมชัยใช่ไหม
เออมันต้องมีเอ่ยด้วย
นี่เอ๋ยลองลอง sample ใหม่ดิลองใหม่ลองใหม่
ผมยืนตระหนก
อ๋อ
ตกใจ เอ๋ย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 
ผมยืนตระหนกใจ ตกใจ
เอ๋ยด้วย
มึงต้องเอ๋ยยาวๆสิ
เอ๋ยยาวๆให้เหมือนเขาอีก ไม่ได้รู้เรื่อง ว่าไม่ใช่แล้วแหละ
เออ
เฮ้ย
เหลิมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้หน้ามืดเร็ว ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่พ่อรัชดาโดนเลยไม่ไม่แรงเลย
เขาเกือบจะเอาไปอยู่คณะอีกเทอมแล้วนะ เริ่มดีแล้วนะ
พ่อชูวิทย์บ่นคิดถึงมึงด้วย
เออไม่คิดถึงหรอก
ผมยืนตระหนก ตกใจ จนน้ำลายไหลสามหยด
ถูกแล้วถูกแล้ว
เป็นความรัก หลากลด
ไปดู
มาสร้างบท บูมบาม
ไม่คุณ
อารมณ์เปลี่ยวเสียวแบบ
ขยง
เสียวเว้ย
เสียวเยี่ยมตัวนี้เป็นไงตูดหน้าดู
อ๋อ นานทีค่ะที่
กูขยงไว้ตัวนี้
นานทีได้อาบ
หัวใจพี่แทบหลุดปลิว มันแทบจะหยุด สุดสยิว
อยากอ้วก
วิบวิบวิววิว ว่าประหาม เห็นนางลอยคอ ในคลอง
มองเห็นกระดองเต่าดำ
ว้าว มันแปลกๆยังไง
ไม่เห็นยังไง